หลังจากอัพคลิปนั่นแล้ว หลังจากอัพคลิปนั้นแล้วพี่น้อง โฆษณาจากเออพ้นกระจากมาขันโฆษณาแล้ว ลงลงพอลงปะ ผลิตให้มันเปียกก็ได้นะ สบายดีกันอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อป้า
ตาเจียใจ จงตาเยอะจ้า
มันมาอีดีบ่บัดนี้บ่
นั่นน่ะอีเดอเออเด
อย่าตีกันเลยอย่าไปอย่าไปแม่จะไปถ่ายคลิปนี่ อย่าออกสิอัดประตูนี่
ได้อะ
แบตกระเบิดพอแบตพอดีเลยบัดนี้ไฟสิดับคือประจัก ของแท้มาแล้วพี่น้อง ล่างสังกะสีใหม่ตะเขียว ดอกไม้ก็เหี่ยวแห้งผู้เจ้าก็บ่มีหนเหือหนแห้งโอ้ย ไข่ก็คือบ่ไข่พี่น้องเอ้ยจักสิเอิ้นว่าอิหยัง มืดซื่อๆ โอ้โหโอ้โหแห้งไว้โอ้โห แห้งไว้ใส่สวนมันครับผม เออ เออ เพิ่นพลาดเออเจ็บบ่ฮะแน่ เจ็บบ่ เจ็บ เจ็บแล้วอยู่ซื่อๆอย่าไปนะหันนะมันพ้นพานะมันพลาดนะ บ้าพ้นมาทางนี้นี่นะ แน่เป็ดน้อยเขาแน่ โมโม คันตกลงหันและตีซ้ำ ไปตาสิได้กินเห็ดอยู่ถ้ามันตกบัดนี้ เพราะว่าฝนบ่ตกฝนตกแต่กี้ผู้เฮ็ดน่ะออกอยู่บ้านแต่ทางเฮาน่ะบ่ออก ตั้งแต่พุ่นแหละฝนน่ะหาก็มาผ่านนี่ ได้กินเห็ดอยู่ดอกบัดนี้เห็ดออกแน่เด้อให้ได้กินแหน่ ให้ได้กินเต็มที่แหน่ ซ่อมแซมอีกเลย พอเดี๋ยวสิไปสากแบตก็เด้อพี่น้องแบตเบิดแล้วเดี๋ยวไฟสิดับสิเวนกันอีก สากแบตเต็มพ้นเบิดพอดีพี่น้อง ก็มาแห้งอยู่ แต่กับพ้นมือตกจากเถื่อเนาะพ้นมือตกแต่เฮิงมันก็เลยแห้ง เฮาก็เคยอัน ถ่ายให้เบิ่งก็ได้เทื่อหนึ่งพี่น้อง อันเครื่องเฮ็ดสูตรขวัญกอง เฮ็ดไปเบิ่งเพื่อส่วงเพื่อเศร้า แน่เตาเบิดควันแหละ เด้อ ก่อนอื่นก็มีเสือเนาะเฮาก็เอาเสือห้องๆลง เสือห้องลงแล้วก็ เฮาก็สิแต่งขันหาอีกในในนี่เนาะ ก็สิมีผ้าผูกแขนเส้นหนึ่ง อัน โอ๊ยขออนุญาตพี่น้อง อันนี้ก็ผายว่านี่เฮาสิเอาเท่าใดสิบเอ็ดเส้นบ่สมมุติสตาร์ขาจากเส้นเฮานี่เฮาเอาสิบเอ็ดเส้นเลย มีสร้อยมีแหวน อิหยังอย่าสอลูกอย่าสอแม่ตาคลิป มีไข่ต้มมีข้าวมีกล้วย อันนี้ข้าวต้มเฮ็ดห่อๆเอาสุกเสริญเอาแบบเอาข้าวสุกห่อ มีหวีมีแหวน แล้วก็ มีหวีมีแหวนเนาะ มี มีเงินเงินขวัญอันนี้เงินขวัญพี่น้อง
อะไร
เอาหยัง
เอา
เอาหยัง ไข่นะ เออพอมาแม่เสียพอซื้อมาให้ใหม่ ตัวนี้บ่ได้ลูกตัวนี้
เขาจะเอา
บ้าบ้าอีเราลงมาไว้ท่านเลยไปลิ้นน้ำเขานะ
เอา
เครื่องก็ ก็ยังยังบ่ได้ครบอันนี้ยังบ่ได้ครบ ยังมีขนมอีกเนาะ
เขาจะกินหน่อยด้วย
อยากกินมะกล้วย เอ้ยรับตารับตาแม่สิไปเอาให้ อันนี้คือเครื่อง หยาบ ไปถ่ายอยู่บนไม้ยังมาสอแม่เสื้อนี้บัดเฮามาเฮาก็นุ่งเอาเฮาก็สวมใส่เบิดพี่น้องแหวนวีวีแล้วก็แยง กล้วยก็กินแล้วก็จักย่างยังอีกยังคันหา คันหาอยู่นอกคันหาให้หมอสูตร ขายร้อยหนึ่งอืม ขายก็ร้อยบาทให้เพิ่น เตรียมไปส่งมื้อแลงสูตรสามคืน อันนี้คือ ต้มหน่อไม้ที่ยิ่งแม่ไปหาหาเด้พี่น้อง เฮาก็ผ่าเนาะ เฮาก็ผ่าตัวใดมันใหญ่เฮาก็ผ่า นี่นี่ สอมแล้วก็ผ่า บรรยากาศโอ้ย ลุกมาเฮิงก็บ่ได้ได้พี่น้องต้องไปพักผ่อนอีก เฮ็ดคือสิออกบัดนี้ ผู้เด็กน้อยก็ลัดงูอยู่ทางผู้พี่น้อง ยิงแม่อดใจบ่ได้ ถ้าน้องมาแต่เฮือนย่า สิได้เอาก็ขวัญไปส่ง ค่ำเลยยังบ่ได้มาอยู่ รถเตียงบ่มีน้ำมันจ้อยว่าสิไปส่งให้เขาอยู่หน้าย่าเขา ขับไปไล่ก็บ่ได้ เบิ่งน้องเด้อลอยเด้อเอาน้องลิ้นน้ำแน่ บรรยากาศก็จะคือฝนสิตกก็บ่ตก แบบว่ามันตกแล้วหั้นนะแล้วจะคือแบบว่า จะคือมันสิตกอีก มันแห้งเหิง มึงดูหญ้านะจนตายหยอลงนะ อีลอยขี่รถบ่เป็นเอื้อยก็บ่ให้ขี่นำแล้ว อืมอุกอ่างเนี่ย เขาน่ะก็กินหลายก็บ่ได้กินหลายเอื้อมาก็ได้กินข้าวคือเก่า ตอนกินน่ะบ่เป็นหยังหลังจากกินแล้วมาเหิงเลยแม่น เวลาเฮาเอื้อมขึ้นมาแล้วมันไม่กินข้าวหั้นนะมันโอ้ย โอ้ยอย่าเป็นพอกขอบเป็นรองแล้วลูกเอ๋ย อีลอยน้อยอีลอยมันเป็นหยังผล งูหยัง แน่เห็นบ่มันถิ่มรถแล่นเมื่อกี้นี่ ไผมาเกลือหมูแล้วพ่อมึงบ่หรืออีพ่อ แนมดูไผมาเกลือหมู มันอยู่ในสายงูนะงูยังงูคอแดงบ่จักงูไม่ซอยบ่จัก เอองูไม่ซอยมันบ่เป็นหยังดอก ของรถกับหมู่พาขี่อยู่หนทางพาไปขี่ลงคันนา ถิ่มรถแล่นเมื่อกี้นี่ อีร้อยทุญาปลาลุงดูลูก อ่ะสบายดีปลาลุงเห็นอะไร
นูตาเดือเดือนาดี
อืม อืม
น่านุ่มนะนี่นุ่มนะ
ไผสิเว้ามึงกูน่ะ เคยเลยเด้
นี่ได้ นะ นี่นุ่ม
ทุญาปลาลุงสบายดีปลาลุง
ต่อนะ
เฮ็ดแนวใด
ดาเนี่ยดา
สบายดี บ่ได้
ดา
เออรับตา
ดาดาดีดา
เอ้ามันเฮ็ดอันใดวะเห็นบ่ปลาลุงเมื่อกี้นี่นะเฮาคือบ่เห็น ให้แม่รับตาว่าซั่น
เนื้อดาดี ดาดาดีดาใน
<laughs> ไผมาไผมา ไผมา อีสาวมาอีสาวสิบ่แม่น ใส่เกิบในลูกใส่เกิบแน่
ดาดมนะ
เอาพ้นไปคอกหมู ฝนตกก็มีแห้งไปอยู่น้อยหนึ่ง ไปหาเอาเกิบไปลูกไป โอ้โก้ยยอมยอมยอมเสียอย่างก็ไปกับมันนะยอม เอ้าว่าเตาสิเบิดควันยังบ่เบิด มื้อนี้กินข้าวหลายหลาย กินแล้วแล้วก็ มาอัน มาเหม็นกินข้าวเวลาอัน ก็ขออนุญาตเวลาตัวเองเอื้อมพี่น้องเอ้ย ตอนกินน่ะกินเท่าไรก็ได้ กินแล้วกินอีกท้องน่ะแน่นหักปากน่ะอยาก มึงดูนี่กินข้าวแต่เพลผู้นี้ยังอันนั้นอยู่ เอื้อมยังได้กินอยู่มื้อแลงมันกินต่อได้บ่เนี่ย คันกินหน่อยผัดตัวเองผัดคือว่าเป็นอันบ่อิ่มพะวะ แบบว่าหิวหะนะ หิวก็แม่น ตั้งหิวโลดของบ่ได้กินมาเป็นเดือนแหละบ่ได้กินเต็มที่มาเป็นเดือน กินได้แหละมันอยากติบัดนี้หยังหมู่ กินข้าวกับหยัง กินข้าวยังป้อนกับต้มปลาเมื่อกี้นี้สิมาให้ป้อนข้าวอีกอยู่เศร้าได้ เจ้าหักเคยดอก เขาก็ประมาณ เที่ยงคืน หรือว่าก่อนนอนเขาเจ้าก็ได้อัดมื้อนี้ อัดแล้วก็ประมาณอีกสองมื้อเขาก็ได้เท่าไหร่ได้สาม เมื่อกี้นี่ได้เก้า เก้าสาม ได้สามสิบสองสอบไปได้ ลงอีกเต้านี่อีกเต้าหนาก็ได้แล้วได้พี่น้อง อืม เมื่อกี้นี่ไม้มันโบโยกบ่ฉันละได้หลาย ได้ตั้งเก้าสอบพู เก้าบ่หรือสิบเอ็ดว่ะฮอดบ่ฮอดดอกสิบเอ็ดคือว่า สุดนี้ได้บ่หลายสุดนี้ อีกสุดหนา ก็คือสิพอดี อีกสองเตานะ เขาสิเฮ็ดอีกสองเตาให้มันพอหาสิบสอบ มันได้หาสิบสอบแล้วก็ กะว่าอัน มันอัน กะว่ามันได้ฮอดแล้วก็ แจ้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบัดนี้ก็ แล้วก็เอารายชื่อนำเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นสิให้ภายในให้ภายในแล้วก็ไปส่งพี่น้อง ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว นับมือวันรออยู่ แล้วนี่เขาก็เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ ปกติของเขาเลยเขาก็เฮ็ดฐานไปเรื่อยๆ อาชีพหลัก เฮ็ดนาขายถ่าน อีหมดอีพ่อได้มาน่ะเหรออีหมดแดงมันพันมาได้น่ะ อือฮึ เห็นยังอะนะหมดินเปื้อนยา เด้อีหมดแดงมาแล้วเด้เด้เด้ ไปล้างมือ ไปโลด อีหมูแดงมาอีหมูแดงมา แน่รับมาแน่แน่แน่ แน่ เซ็ตรับมาพี่น้อง อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อพบกันอีกคลิปใหม่พี่น้อง